เธอจะทำอะไรโซนีนะบินทิยา แล้วรามาคานก็เป็นคนที่มากศักดิ์ศรี แล้วเขากำลังต้องโดนหยามก็เพราะว่าเธอนะ ฉันต้องเจอกับความอับอาย เพราะว่าลูกชายเธอ พาหลานสาวของฉันหนีไป แล้วลูกสาวเธอ ก็ร่วมมือกับเขาด้วย
คุณนายครับผมทำตามที่คุณขอแล้ว อย่างน้อยก็อย่าทำร้ายลูกสาวผมเลย
นี่คือการลงโทษของเธอ ไปได้แล้ว
ไม่ อย่าพูดแบบนั้นเลยครับ ลูกสาวผมกำลังจะแต่งงานแล้ว เธอกำลังจะมีอนาคต
หลานสาวฉันก็กำลังจะแต่งงานเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าลูกสาวเธอมาพากหลานฉันไป เพื่อให้หนีไปหาลูกชายของเธอ ลูกสาวเธอจะต้องอยู่กับฉันคนนี้ จนกว่าโซนีจะกลับมาที่บ้าน ฉันจะจับลูกสาวเธอไว้ที่นี่
อย่าทำอะไรถึงขนาดนั้นเลยนะครับ
รามาคานี่มันเรื่องของฉันนะ มันคือข้อตกลง มันแฟร์ และยุติธรรมที่สุด กลับไปได้แล้ว แต่ถ้าต้องการลูกสาวก็คืนหลานสาวฉันมา ฉันต้องการลูกชายเธอด้วย เธอจะได้เอาลูกสาวเธอกลับไป ไปได้แล้ว
คุณปันดีกินซามโมซ่าร้อนๆหน่อยนะครับ
แล้วฟังข่าวในขณะที่กินซาโมซ่านะ
อือ
หลานของคุณบินทิยาหนีไปกับลูกชายของรามคาน
เงียบหน่อยสิครับ
เออ
คุณปันดีพูดเบาๆถ้าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยไปถึงหูคุณนายคุณต้องตายอย่างแน่นอนเลยล่ะ
ไม่ อ๋อเหรอ เออ
คุณปันดี
อืมอืม
ช่วยผมด้วยนะครับคุณนาย ลักพาตัวลูกสาวผมไปลักพาตัวไปจับขังเอาไว้
อืม
แทนที่จะปล่อยตัวออกมาเธอไม่ยอมฟังอะไรผมเลย
อืม
แจ้งความลงบันทึกให้ผมทีนะครับ ไปช่วยลูกสาวผมทีนะครับได้โปรดละฮะช่วยรับเรื่องด้วยนะครับ
นี่เมาหรืออะไรกันเนี่ยฮะ
ฮะ
ถ้าจะแจ้งความลูกชายนายมากกว่าที่ต้องโดนแจ้ง ที่พาโซนีถากุลหนีไป
พูดอะไรนะครับคุณปันดี
นี่ฉันจะแนะนำอะไรให้อย่างหนึ่งนะไปไปขอความเมตตาจากคุณบินทิยานั่นเถอะไป <laughs>
ผมทำงานมาสามสิบห้าปีผมไม่เคยต้องก้มหัวให้กับใคร
เออ
แต่วันนี้คุณนายบังคับให้ผมเอารองเท้าเทินหัวแล้วเดินรอบเมืองเธอไม่ปล่อยลูกสาวผมด้วยซ้ำทั้งที่ผมทำลงไปขนาดนั้น
อืม
ขอร้องละครับไปช่วยผมหน่อยเถอะช่วยไปกับผมที
เฮ้ย ฉันจะช่วยนายได้ยังไง ฉันน่ะมีครอบครัวที่บ้านนะคุณบินทิยาจะฆ่าเราทั้งหมดบ้านแน่ถ้าคุณบินทิยารู้เรื่องเข้านะ เฮ้ย
ผมคิดว่า สำนักงานของเรา ผมคิดว่าวงการตำรวจจะสนับสนุนผม ผมคิดว่าจะไม่มีใครช่วยผมแต่ทางตำรวจจะช่วยกันเองแต่ว่านี่คุณ
อืม
คุณทำแบบนี้กับผม
อืม
แล้ว แล้วจะให้ผมทำยังไง จะให้ผมไปที่ไหน
คุณรามคานครับ ไม่มีใครช่วยคุณได้หรอกครับ แต่มีอยู่คนหนึ่งที่ช่วยคุณได้ เขาไม่กลัวใครไม่แม้แต่คุณบินทิยา สำหรับเขาความจริงมันสำคัญที่สุด และเขาทำทุกอย่างได้เพื่อความจริงนะครับ
เขาคือใครเหรอ
คุณไรครับ เขามาที่ Begusarai เพื่อที่จะมากำจัด พวกโจรป่า นี่บ้าไปแล้วหรือไงเนี่ย
กล้าได้ยังไงมาหยุดรถของคุณไรล่ะเนี่ย
ผมอยากจะเจอท่าน ผมอยากจะคุยกับคุณไรหน่อยครับ
นัดมาก่อนแล้วค่อยเจอเขาทีหลังไปได้แล้วหลีกทางไป
ผมไม่มีเวลามากลูกสาวผมตอนนี้กำลังตกอยู่ในอันตราย มีแต่คุณไรเท่านั้นที่จะช่วยลูกสาวผมได้
เจ้าหน้าที่ นี่อะไร มีอะไรกัน ถ้าอย่างไงก็หัดให้เกียรติเครื่องแบบที่เขาใส่บ้างนะ บอกผมมา ทำไมถึงอยากเจอผม
ผมชื่อรามคานมิชราผมเป็นหัวหน้าเจ้าหน้าที่ของ Begusarai คุณนายถากูลลักพาตัวลูกสาวผมไปผมอยากให้ท่านช่วยครับ
ไปเลยรีบไปขอความเมตตาจากคุณนายถากูลซะ
โอเค เอ่อ เอาอย่างนี้จดเบอร์ผมเอาไว้นะ แล้วไปเจอที่สถานี เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง
เจ้าหน้าที่ เค เอ็น ไร อืม ไอ้ตำรวจนั่นมันกล้าไปฟ้องอย่างนั้นเหรอ อาดัช กาฟ สักตี อามา ซามา
แม่มีอะไรเหรอ
ไอ้หมอนั่นมันพยายามที่จะท้าทายเรา มันเอาเรื่องเราไปฟ้องเคเอ็นไร
งั้นเราจะต้องทำยังไงอะ
เราต้องทำอะไรสักอย่าง แม่รู้จักเคเอ็นไรเป็นอย่างดี ฟังแม่ให้ดีๆนะ ไป ไปเอาตัวอนัญญามาที่นี่